สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้เตรียมกระบะ เพาะนะครับ ตรงนี้ก็คือ ตั้งใจจะใช้เป็นการเพาะเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะก็ ที่เพาะเมล็ดพันธุ์ ที่ผ่านมานะครับเป็นไม้แดงเป็นมะค่าที่เพาะ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือพยอม พยอมนะครับก็พยอมนี่ได้เมล็ดพันธุ์มาจาก เพื่อนด้วยเพื่อนเด็ดนะครับแล้วก็แม่แปรด้วยนะครับ วันนี้ก็หลังจากที่ได้เด็ดปีกพยอมเสร็จแล้วก็แช่น้ำเป็นเวลา สองคืนนะครับ แล้วก็หมกไว้ หมกไว้ด้วย เสื้อเก่าๆนะครับหมกไว้วันนี้ก็เริ่มออกรากบ้างแล้วแหละ ก็วันนี้ก็จะเอามาเพาะ ที่นี่ครับเพาะเป็นแปลงอนุบาลก่อนที่จะเอาไปลงถุงนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่างอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็วิธีการครับนี่ครับ เจาะลงไป แล้วก็ฝังไป เจาะไปฝังไปครับ เจาะไปฝังไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นการลอง เอ่อ ก็เอาด้านด้านปีกนั่นเลยครับเป็นตัวลงเข้าไป นะครับก็เพาะอยู่ในแปลง เอ่อจากเดิมก็เกลี่ยเกลี่ยครับ ตอนนี้ก็ ก็อาจจะเกลี่ยอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วก็กดกดลงไปนะครับ กดกดลงไปนะครับ ในบริเวณนี้นะครับเนื่องจากว่ามีปริมาณเยอะนะครับแต่ถ้าละเมียดก็อาจจะค่อยๆกดไปทีละเม็ดเนี่ยนี่มันข้างๆตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็ ใช้วิธีการที่ หว่านลงไปในที่นี้นะครับ แล้วก็สำคัญคือต้องกดลงไปในดินหน่อยนะ ถ้าไม่กดลงไปในดินนี่รากมันอาจจะ ไม่ไม่ ไม่ได้เชื่อมลงไป ในแปลงนี้ผมก็ใช้ ทรายครับ ทรายเนี่ย ก็เป็นทราย ก่อสร้างนี่แหละครับ แล้วก็ผสมกับ ดินปลูก นะครับ สำหรับ ที่จะเตรียมเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็หลังจากที่ทำตรงนี้เสร็จแล้วก็หลังจากนี้ก็ ประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์มาดูอีกทีหนึ่งว่า จะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะได้ ย้ายไปลงถุงนะครับถ้าหากว่ามันเติบโตเพียง พอสมควรที่จะได้นะครับ สำหรับการเตรียม กล้าพันธุ์พยอม นะครับก็ ท่านใดสนใจก็ เอาไปลองทำดูได้นะครับหรือว่าถ้าสนใจที่จะได้ กล้าพยอมก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็ให้ทุกท่าน มีความศรัทธาในสิ่งที่ทำนะครับ แล้วสิ่งดีๆก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ